สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องเลขเด็ดนอนมานะครับนะครับนั่นแหละนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับมีให้ดูให้ชมกันนะครับได้ในทุกๆวันนะครับเนาะแล้วก็ในชุดสรุปนะครับในงวดที่แล้วก็สรุปล่างนะครับก็เข้าเต็มๆเลยนะครับเนาะ70ในงวดนี้จะได้เลขไหนนะครับก็รอติดตามชมด้วยกันนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในปกสลากนะครับในงวด ล่าสุดนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ บัวควีนสิริกิติ์นะครับก็จะเป็นนามพระราชทานนะครับพันธุ์พืชและสัตว์เนาะนะครับปกนี้ก็จะเป็นในพันธุ์พืชนะครับเราเป็นพืชนะเป็นบัวนะครับ ซึ่งนะครับใครเห็นเป็นเลขไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับซึ่งมันก็มีในงวดก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นบัวเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในปี64นะครับ นี่เลยครับ ในปี64นะครับ เป็นทะเลบัวแดงนะครับจังหวัดอุดรนะครับก็เป็นนะครับเป็นบัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ในงวดนั้นนะครับออก270นะครับแล้วก็50หรือว่าจะ ออกในที่ใน70อีกนะครับเนาะก็ไม่แน่นะครับเนาะ60 06ยังออกมา2งวดติดเลยนะครับ06นะครับจะออก70งวดนี้ก็ไม่น่าแปลกนะครับเนาะนั่นแหละนะครับหรืออาจจะลองไปสลับกันนะครับอาจจะเป็น2 0 2 7 2 5นี่แหละก็ ลองนำไปสลับหรือจะเป็น75นั่นแหละหรือจะ70 05ใครชอบก็นำมาจับนะครับเนาะก็ไม่แน่นะครับมันก็เคยมีงวดที่มันปกคล้ายๆกันนะครับแล้วมันก็ออกเลขนะครับออกเลขเดียวกันนั่นแหละนะครับแค่มันสลับตำแหน่งกันเฉยๆนะครับในงวดนี้ก็ลองนำไปจับกันดูนะครับนี่แหละเลขพวกนี้แหละนะครับใช่ว่าไม่เคยออกนะครับเคยออกอยู่เด้ในงวดที่ปกเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ ฟืบโอเคก็ มาส่องดูนะครับ ใกล้ๆแล้วกันนะครับเอา ตามที่ผมเห็นนะครับเนาะ ก็สมาชิกที่เห็นแปลกเห็นต่างตรงไหนก็นะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับซึ่ง ไปดูในที่ดอกบัว นะครับ ดอกนี้เลย เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่า นี่แหละตรงนี้แหละ ใครเห็นเป็นเลขไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยนะครับผมเห็นเป็น เนี่ยขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ย เลข6 6ไทยนะครับ หรือว่าจะเป็น0เนาะ ตรงนี้เป็น5ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น9ก็ได้นะครับเนาะเนี่ยข้างหลังนี้น่าจะเป็น0นะครับ ก็ ข้างหน้าเป็น0หรือเป็น8หรือเป็น9ก็ได้นะครับตรงนี้หรือเป็น5หรือเป็น0เนี่ย ใครชอบก็นำไปจับนะครับ850นะครับ หรือใครเห็นเป็นเลขอื่นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับนี่แหละ ผมว่ามีหลายตัวนะครับตรงนี้นี่ แต่ที่แน่ๆนี่ เห็นแต่ เนี่ยตรงนี้ก็เลข5เนาะ5เนาะ นี่ข้างบนนี้ก็5เนาะ วันนี้จะ มาในที่ในเลข5อีกหรือเปล่านะครับเนาะ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ไปดูตรงอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นน้ำนะครับเนาะ นี่เลยนะครับ6 6ไหมหรือจะเป็น9ก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ผม มองเป็นเลข4นะครับ64หรือ94นะครับเนาะเนี่ย หรือเป็น0เนี่ยใครคิดเห็นยังไงก็ ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ใครเห็นต่างก็เม้น นะครับเม้นเข้ามาได้นะครับเนาะ เสียงอาจจะ ยังไม่เต็มร้อยนะครับเนาะ ก็เพิ่งหายโควิดนะครับ โอเคก็ นั่นแหละตรงจุดนี้ แล้วก็ตรงจุดหนึ่งนี่ก็จะเป็นตรงที่ ตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่ ก็ไม่รู้จะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะ เนี่ย 9 5 9 5 หรือ 6 5 นะครับเนาะ หรือใครเห็นเป็นเลขอื่นนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะ แต่มันก็ชัดอยู่นะครับ เนี่ย 9 5 6 5นะครับนั่นแหละนะครับเนาะ ก็เอาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เนี่ยหรือใครเห็นตรงจุดเนี้ย แต่ผมก็เห็นเป็นแต่เลข5เนาะ มีแต่เลข5เลยเนี่ยนี่ก็5นะ เด่น5ไม่5ก็2แหละนะครับ ผมว่า5กับ2มานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นปกนามพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์เนี่ยนะครับ ตรงพยัญชนะตัวที่3เนี่ย มันมักจะไปในที่ในเด่นบน นะครับ ซึ่งคอควายเนี่ย ก็ลำดับพยัญชนะเป็น04นะครับเนาะเนี่ย04ก็ ลดแต้ม เพิ่มแต้มไป2เนี่ย3 4 5 6นะครับ4ตัวจะติดมาบน2ตัวนะครับ งวดที่แล้วที่เป็นนะครับพันธุ์พืชเหมือนกันนะครับก็ติดมา0กับ1ลองดูนะครับในงวดนี้ว่าจะเป็นในที่ในเลขไหนนะครับ มาสรุปกันนะครับเนาะ เห็นเลขตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ ก็จะ ได้ในที่ใน94นะครับหรือ64แล้วก็ตรงมุมตรงนี้ ก็จะเห็นเป็นที่ใน95หรือ65นะครับ เดี๋ยวจะเป็น92เนาะ62 5กับ2ก็ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็เห็นตรง นี้นะครับ ตรงเกสรนะครับ ก็จะเห็นเป็น9นะครับเนาะ950หรืออาจจะเป็นในที่ใน0 2 0หรือ9 2 0นี่แหละนะครับ ใครชอบก็นำไปจับนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเนาะให้ทุกท่านนะครับได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ที่แน่ๆ3 4 5 6 4 ตัวมา2ตัวในบนนะครับใครชอบเลขไหนก็นำไปจับหรือว่ามันจะมา นี่แหละ ออกเหมือนกันกับในบัวครั้งก่อนนะครับ20ไหม27ไหม25หรือเปล่า หรือจะเป็นในที่75 70 0550หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับเนาะนี่แหละนะครับเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะก็เป็น ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะถ้าถูกก็ ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับนั่นแหละใครเห็นเป็นเลขไหน ตรงเนี้ยนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะ ก็เผื่อสมาชิกคิดเห็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะนำมาทำคลิปให้ดูกันนะครับในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเนาะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เห็นเลขไหนนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปนะครับให้ดูเผื่อมีสมาชิกนะครับเห็นตรงกันนะครับเนาะอ่ะตัวเลขอยู่ในปกนี่แหละผมว่านะครับเหลือแค่ว่าจะดูในตรงไหนจุดไหนนะครับเนาะ บางทีทางปกสลากนี่ก็ทำหลอกๆมานะครับเนาะ นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ อ่ะอย่าลืมตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่แหละผมว่าวันนี้น่าจะมีศูนย์ เนี่ย เนาะ03หรือเปล่านี่ มี3ดอก อันนี้ก็ศูนย์เหมือนกันนี่ มี20นี่ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ